สวัสดีครับผู้ติดตามทางช่องผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดพี่น้อง
หลังจากที่ท่านได้ จับคู่จับ พวกกันเรียบร้อยนะครับจับคู่ลูกหลาน
มื้อนี้กา พาพี่น้องครับมาพบพ้อบรรยากาศครับงานประเพณีบุญบั้งไฟ
รักใครชอบใครดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
อยู่ที่บ้านท่าไคร้อำเภอ
อะไรนะครับ อ่ะลงทะเบียนเลยนะครับลงทะเบียนมาถึงแล้วลงทะเบียนเลยนะครับ
เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มา เป็นผู้ตัดสินให้พี่ให้น้องครับทั้ง
ขอชื่อ
บ้านท่าไคร้เนาะครับพี่น้องเนาะ
สายหมอก
ผมกติมันนำบรรยากาศครับ
บวก ตาปาก
เอาบรรยากาศ รอบๆครับงานประเพณีบุญบั้งไฟครับ ของพี่น้องบ้านท่าไคร้ตำบลบึงวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้ก็มีหมอลำเนาะพี่น้องเนาะผมจะพาพี่น้องครับชมบรรยากาศครับ รอบๆครับหนองเนาะพี่น้องเนาะรอบๆหนองบั้งไฟเพิ่งจุดไปได้บั้งเดียวครับ ผมซุปเปอร์ตี๋ ก็ได้มาทำการตัดสินให้พี่ให้น้องอยู่นี่ครับมื้อนี้หยุดทำการจุดบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ
สายหมอก
ได้มาเป็นกรรมการครับ รับบทกรรมการพี่น้องมื้อนี้ครับ
อ่าสามบาทนะครับหนึ่งบาทนะคณะกรรมการ
เอา
เอสิบห้านะครับ
พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพานำครับ ถ้าพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องรอบๆครับ
บวกปลาปามนะครับ
รอบๆเนาะครับนี่ครับคือบรรยากาศครับงานประเพณีบุญบั้งไฟเด้อพี่น้อง
โอ้ยเสือไปมันก็ซื้อยากครับแล้วห้าขวบคน
อ่าผู้ติดตามทางช่องเฮาครับ ผมจะเก็บภาพบรรยากาศครับเอฟซี
สายหมอกบวกบาปามนะครับเนาะ
ครับที่ติดตามทางช่องเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวได้ไปแล้วจัง
ครับนี่คือครับอนุรักษ์ประเพณีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวยุงไปเอาไป
ของพี่น้องบ้านท่าไคร้ตำบลบึงวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ
รางวัลที่หนึ่งเอาใบนี้มารับรางวัลนะครับ
เอามาเบิ่งกันครับ
นี่คือใบขาวอย่าทิ้งนะครับ
มาชมมาเบิ่งกัน
มารับรางวัลถ้ารางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ
บรรยากาศครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้มาทำการตัดสินครับ
ใบแข็งให้คณะกรรมการชูป้ายนะครับใบแข็งนะครับ
นะครับ
เอ
มาเป็นตุลาการครับผู้ตัดสิน
สี่ เอ ห้า เอ สิบ เอ ยี่สิบ ก็ให้คณะกรรมการของเราได้ชูนะครับเอาได้ชูป้ายขึ้นด้วยนะครับ
เอาครับผู้ติดตามทางช่องนะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศจะกลับขึ้นมาแล้วพี่น้อง
บัตรบัตรขาวๆอย่าทิ้งนะครับบัตรขาวๆนะครับ
มีหนุ่มสาว มาติดตามครับ
ถ้าหากว่าท่านได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับนำบัตรใบขาวๆนะครับมารับรางวัลได้เลยนะครับ
เอาฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตามทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดครับ ฝากติดตาม ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผม
เราจะไม่เกี่ยวกับ
อ่ะ
บัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพราะว่าเรา
ครับ ช่วงล่อครับช่วงล่อผมก็จะภาพเก็บภาพบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้องครับ
เอาชื่อบั้งไฟก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เขียนบัตรใบขาวๆให้นำใบมารับรางวัลได้เลยนะครับ
นะครับ รอบๆครับ นี่พี่น้องครับ
อย่าให้หายนะครับ
มาล่อชมบั้งไฟเขาครับงานประเพณีเนาะพี่น้องเนาะ ทางทางด้านนู้นก็จะเป็นหมอลำสิ่งครับ ให้พี่ให้น้องได้ม่วนได้ชมกันครับ
ทีมงาน
นี่ครับทางนี้ก็จะเป็น
ทีมงานไบ
เป็นหมองพักบั้งไฟครับกำลังที่แต่งเนื้อแต่งตัวอ่านี่ก็ทีมงานครับทีมงานกรรมการชุดซุปเปอร์ตี๋นี่แหละครับ อ่า ครับเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนครับ ด้วยส้มช่วงบั้งไฟจุดเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็จะเก็บภาพครับ ภาพบางใดมันขึ้นสวยงามก็จะเก็บภาพให้พี่ให้น้องให้เบิ่งกันครับ
เอาทีมงานอะไรนะครับ เอ
ชมส้มกันครับ
สิบหกนะครับทีมงานอะไรเดินทางมาจาก
ก็จะมีร้านค้าครับ ร้านค้าครับ
จากไหนน้อนี่เนาะ
ทางพี่ครับผม
ถ้าใครเขานี่บ่ครับ
ฝากครับ ฝากชมฝาก
โอ้สถานีอนามัยบ่ครับ
ฝากติดตามทางช่องด้วยพี่น้อง
โอ้ คือดูเดือดจะน้อยวันเท่าบาดาลนี่เนาะ
ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปปานใดครับบ่ได้เฮ็ดคลิปครับ
อนามัยซิตี้
เนี่ยบั้งไฟเฮาก็ทยอยมาสมัครครับ
<laughs> ทีมงานไร
เริ่มทยอยสมัคร
เขียนเซ็นชื่อด้วยขอหน่อยเลย
อ่ะมาชมมาเบิ่งกัน ช่วงจุดแล้วครับผมเอาขอให้โชคให้มานทุกค่ายเนาะครับเนาะ นี่บรรยากาศครับ ร้านค้าบรรยากาศ
ครับ บัตรขาวๆอย่าทิ้งนะครับบัตรขาวๆนะครับถ้าหากว่าท่านได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับนำบัตรไปขาวๆนะครับมารับรางวัลนะครับ
เก็บครับ เก็บภาพไปพี่ให้น้องครับ ไปเบิ่งได้ชมกันครับ นี่ครับ
บัตรขาวๆนะครับอย่าลืมอย่าทิ้งนะครับเราไม่เกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเราเอาชื่อบั้งไฟอย่างเดียวนะครับ
ร้านค้าเขาครับ ร้านค้าร้านขาย นี่ครับผม บรรยากาศครับพี่น้อง
นำบัตรขาวมานะครับอย่าหายนะครับ
ที่มารอชมบั้งไฟครับ
หายถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
นี่ครับ ทางนี้ก็เป็นร้านของเจนั่นนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
รางวัลที่หนึ่ง ก็สามพันบาทรางวัลที่สองก็สองพันบาทรางวัลที่สามก็หนึ่งพันบาทนะครับ
<laughs> พี่น้องก็คงจะจักกันดีครับเนี่ย เอาฝากให้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเห็นครับเอา
เป็นรางวัลให้
ฝากไปทางช่องซุปเปอร์ตีนี่แหละครับผม
คณะค่ายบั้งไฟต่างๆนะครับ
ฝากทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดนี่ละ
มีรางวัลมากมายนะครับแต่ท่านก็ไม่มีที่จะ
ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันอ่ะตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศกันพี่น้อง
หลักฐานก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ
ช่วงบั้งไฟบางไหนขึ้นดีๆผมยังดีนำคลิปไปพี่ให้น้องเบิ่ง
ถือว่ากันเองนะครับถือว่าถ้า
<laughs> บางไหนขึ้นบ่ดีบ่ต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ให้ดำเนินการเรื่องราวต่างๆนะครับ
ฟังใจ อ่ะ
ก็ขอให้
เก็บภาพบรรยากาศก่อนครับ
มีความยุติธรรมซึ่งกันและกันนะครับ
นี่ก็เป็นหนองน้ำครับ
รักพี่รักน้องนะครับก็ขอให้บรรดาเซียนบั้งไฟ
หนองน้ำครับมา
และก็ลูกหลานทุกๆท่านทุกๆค่ายนะครับ
อย่าลืมครับฝากกดติดตามทางช่อง
ให้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันนะครับ
ซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วด
ใครชอบใครรักใครก็ขอให้
กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดถูกใจนะครับ
ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
นะ
อย่าคิดที่จะโกงกันนะครับ
ชอบคลิปใด พี่น้องก็
ดูแลกันให้เรียบร้อยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ
เราก็เป็น
ให้มีกำลังใจครับทำคลิปให้พี่ให้น้อง
ส่วนกลางนะครับที่จะประสานให้
ได้รับชมกันครับ
กับพี่น้องบรรดาค่ายบั้งไฟต่างๆนะครับได้มีโอกาสมาร่วมกันนะครับ
นี่ครับ ฐานจุดของเขาครับ ด้านนี้ครับ
มาร่วมสนุกสนานด้วยกันนะครับ
ด้านนี้ที่เป็น
งานนี้เป็นงานประจำปี
ฐานจุดบั้งไฟครับ
เป็นงานประเพณีของชาวบ้านท่าไคร้ของราชสมบูรณ์ของเรานะครับเป็นงานแรกของชาวตำบลบึงวิชัยนะครับวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับอย่าลืมไป
ด้านพุ่นก็ที่เป็นครับ ด้านพุ่นก็ที่เป็นทาง ด้านบ่อล่ำครับ ผู้มักมักมวนครับผู้มักเต้นหน้าห้านกับทางพุ่น
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ้านหนองทุ่งหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนะครับ
ผู้มักชมบั้งไฟครับ ทางพี่ ครับผม เนี่ย
เราก็จะ
เอา
คณะกรรมการซุปเปอร์ตีเหมือนเดิมนะครับ
ช่วงคลิปนี้ก็ คงที่เอาไว้แค่แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
มีโอกาส ที่จะไปพบกันที่บ้านหนองทุ่งนะครับ
พบกันอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปช่องบั้งไฟจุดเนาะพี่น้อง
วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับหลังจากนั้นวันที่
อ่ะคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายละ
สี่วันที่ห้านะครับคงจะเจอกันอยู่ที่ตำบลบึงวิชัยนะครับในนามของ
พวกพาพี่น้องนำพาพี่น้องเบิ่ง ภาพบรรยากาศครับ ภาพบรรยากาศของพี่น้องบ้าน
ตำบลนะครับ
ท่าไคร้ตำบลบึงวิชัย
งานที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับก็ทีมงานซุปเปอร์ตีนะครับไป
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ในมื้อนี้ครับ อ่ะ
เป็นคณะกรรมการจับเวลาให้กับท่านเหมือนเดิมนะครับ
ให้พี่ให้น้องครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด
สามเซนเลยนะครับ
ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์
พี่น้อง ที่เดินทางวันนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์ให้
ช่องซุปเปอร์ตี๋สายจวดได้เด้อครับเด้อ อ่ะสำหรับ
ลูกหลานได้รับทราบด้วยนะครับและบรรดาเซียนบั้งไฟ
มื้อนี้ อ่าคลิปนี้กล่าวไว้เพียงแค่นี้ ขอสวัสดีครับ
ทุกๆค่ายนะครับได้รับทราบนะครับ